สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อรองรับ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ Next Generation Automotive 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ Smart Electronics 3. อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Affluent Medical and Wellness Tourism 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ Agriculture and Biotechnology 5. อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร Food for the Future 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์เพื่อการอุตสาหกรรม Robotics 7. อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ Aviation and Logistics 8. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพ และเคมีชีวภาพ Biofuel and Biochemical 9. อุตสาหกรรมดิจิทัล Digital 10. อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร Medical Hub มาทำความรู้จักกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีกันสักนิด อุตสาหกรรมปิโตรเคมีคือ อุตสาหกรรมที่นำสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ และจากการแยกแก๊สธรรมชาติ มาใช้เป็นวัตถุดิบ เพื่อผลิตเคมีภัณฑ์ต่างๆ แบ่งได้ดังนี้ 1. อุตสาหกรรมปิโตรเคมีภัณฑ์ขั้นต้น Upstream Petrochemical Industry เป็นการนำสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ได้จากแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันดิบ มาผลิตเป็นสารโมเลกุลขนาดเล็ก เช่น พาราฟิน โอเลฟิน และอะโรมาติก เพื่อเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นกลางและขั้นปลาย 2. อุตสาหกรรมปิโตรเคมีภัณฑ์ขั้นกลาง Intermediate Petrochemical Industry เป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปิโตรเคมีขั้นต้น มาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเคมีภัณฑ์ขั้นกลาง เพื่อป้อนให้กับอุตสาหกรรมขั้นปลาย 3. อุตสาหกรรมปิโตรเคมีภัณฑ์ขั้นปลาย Downstream Petrochemical Industry เป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปิโตรเคมีขั้นต้นหรือขั้นกลาง ไปผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นปลาย ผลิตภัณฑ์ที่ได้ในขั้นนี้อาทิเช่น พลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมขั้นปลายนี้ จะถูกนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรม เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป หรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆ สำหรับจุดแข็งของหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี คือ 1. เป็นหลักสูตรแรกของภาคใต้ และเป็นหลักสูตรที่บัณฑิตจะมีความรู้ทั้งทางด้านปิโตรเคมีและด้านพอลิเมอร์ ซึ่งสามารถทำงานได้หลากหลาย 2. ตลาดมีความต้องการบุคลากรที่จบสาขาวิชาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์สูง 3. เป็นหลักสูตรที่รองรับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ 4. สอดคล้องกับ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ 5. มีศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ 6. มีการเรียนการสอนทางด้านพอลิเมอร์ฐานชีวภาพและกระบวนการ หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นอีกหนึ่งสาขาที่เมื่อเรียนจบไปแล้ว จะมีโอกาสทางอาชีพสูง และมีตลาดรองรับบุคลากรในสายงานนี้เป็นจำนวนมาก ทางเลือกที่ไม่ควรพลาด